ราณเนี่ยรู้ไหม เขาเทศตั้งแต่หัวค่ำยันสว่าง แล้วคนโบราณเขาฉลาด เขาผัด กันไปฟัง พอฟังเสร็จแล้วเขาผัดกัน แล้ว ระหว่างที่สลับกันที่ข้อไหนที่เราไม่ได้ฟังเขาก็มาเล่าต่อกัน สลับกัน นะจนครบถ้วน แล้วเอามาประพฤติปฏิบัติตามกันจริงๆ นี่ของข้อ อย่างเขา ไปฟังเทศมหาชาติ13 กัณฑ์นะ3 วัน 3 คืนนะ คนโบราณเขาฉลาดเขาผัดกันไปฟัง แล้วก็มาเล่าต่อกัน สลับผัดเปลี่ยนกัน นี่แหละ ถ้าเป็นยามเขาเรียกผัดกันเข้ายาม นะ แล้วก็เอามาคุยกันให้ตรงกัน ทิศทางเดียวกัน นั่นก็ถึงบอกว่า อยากเห็นทุกท่าน รู้จักสลับผัดเปลี่ยนกัน นะ ทำยังไงเราจะพ้นจากการเบียดเบียนกันเจ้ากรรมนายเวรไม่ต้องไปหาที่ไหน บางทีเจ้ากรรมนายเวร อยู่ที่ตัวเรา ก็ได้ อยู่ที่เพื่อนร่วมโลกก็ได้ แล้วก็ สมมติว่า เจ้ากรรมนายเวรอยู่ที่ตัวเราไม่ได้อยู่ที่คนนั้นคนนี้นะ เราไปโกรธคนนั้น เราไปโมโหคนนี้ เราไปว่าคนนั้นไม่ดีไปว่าคนนั้นไม่ถูก เราอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรในตัวเราเองพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าห้ามโทษบุญ ห้ามโทษบาปห้ามโทษนรกสวรรค์ แล้วบุญ ไม่ให้หวังผล แล้วเราเกิดมาตั้งแต่บัดนั้นถึงบัดนี้ บุญมีหวังผลไหม ส่วนใหญ่ ค้ากำไรเกินควรทั้งนั้นแหละ ไปทำบุญ500ขอถูกหวยเป็นแสนเนี่ย แล้วเรายังไม่ได้ปฏิบัติ ยังไม่ได้สร้างบุญให้บริสุทธิ์ ขอร่ำขอรวยขอนุ่นขอนี่ใช่ไหม บางคนขอถึงข้าขออยู่ร่มเย็นเป็นสุขขออย่าได้เจ็บได้ป่วยได้ไข้ไปขอที่มันไม่มี ขอไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยไม่ให้ไข้มันมีไหมพุทธเจ้าให้ได้ไหม ไม่มีในโลกมีที่ไหน แม้แต่พระพุทธเจ้ายังต้องเจ็บยังต้องป่วยแล้วเราไปขอไม่เจ็บไม่ป่วยมันมีที่ไหนแล้วนั่น ใช่ไหม นั่นแหละ ถ้าพระพุทธเจ้าถ้าเราเกิดทันคงจะพูดได้เนาะ ว่าเรายังต้องเจ็บต้องป่วยแล้วจะขออะไรจากเราอีกเนาะ เห็นไหม ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่าน พิจารณาปฏิบัติกันแล้วก็ ต่อไปแล้วก็ให้พูด ไปทิศทางเดียวกันไม่ให้ขัดกัน ถ้าอันไหนที่มันขัดกันก็ยกมาปฏิบัติ ใครไม่ปฏิบัติเราก็จะปฏิบัติ ใครจะโกรธเราไม่โกรธใครจะโมโหเราไม่โมโห นะใครจะติสินนินทาเราไม่ติสินนินทา นะ ฉะนั้นเอาชนิดว่า ตบมือข้างเดียวดังไหม ไม่ดังนั่น ส่วนใหญ่ข้างเดียวสองข้างเนี่ย นี่ เห็นไหม ในของข้อ ถ้านั้นถ้าเราไม่นินทาใครนินทาไอ้นินทาเป็นของใครล่ะ ก็เป็นของคนนินทานั่น เราไม่ได้นินทาก็ไม่เป็นของเรา เราไม่โมโหก็ไม่เป็นของเรา นั่น เห็นไหม ไอ้คนนั้นทำไม่ดีเราเอาไปนินทากรรมนั้นของใคร ของเรานั่น เผลอๆไอ้คนที่ถูกนินทายังไม่รู้เรื่องเลย <laughs> มันหัวเราะทั้งวัน ไอ้คนที่เห็นกับโมโหทั้งวัน ใช่ไหม <laughs> เนี่ย แต่ละเรื่องแต่เรื่องเนี่ยคำว่าธรรมะนี่ มันไม่ได้ยากอะไรตรงไหนเลยนะ เขาถึงบอกธรรมะคือธรรมชาติ แล้วก็ ถ้าเป็นทิศทางเดียวไม่เอามาขัดกัน นักปฏิบัติ ทุกที่ทุกสำนัก คนที่ถึงธรรมะแล้ว เขาจะไม่นินทาใครเขา จะไม่ยก มาว่าคนนั้นคนนี้ เราเห็นอะไรแล้วก็ให้ตัดให้ปรงให้วาง ไม่ใช่เห็นเขาขึ้นเสาไฟฟ้าก็ไปนินทาเขาอีก ไม่ได้นะ เห็นเขา ไปบุกช่องสามก็ไปว่าเขาอีกนะ เนี่ยทั้งนั้นธรรมะมันต้องไปหาอะไรตรงไหนเราเห็นแล้วเราเอามาฝึกสอนตัวเรา ไม่ได้ให้เอามาไปนินทาเขา ถ้าเราเห็นนักการเมืองไม่ถูก เราเอามาสอนเรา ถ้าเราไปเอาไปนินทา กับเอามาสอนเรา อันไหนมันดีกว่ากันล่ะ หมู่ของเราก็เหมือนกัน วันไหนคนไหนไม่ถูกใจ สอนเราสิสอนเขาสอนไงไม่เห็นยากเลยอย่าไปโมโหเขา ใช่ไหม ปองสิ วางสิตัดสิ ทำความดีหนีสิใช่ไหมใช้ปัญญาหนีสิใช่ไหม ถ้าใช้ปัญญาหนี กรรมมันก็จะตามไม่ทัน ถ้าโมโหปุ๊บมันตามทันปั๊บ นั่น นินทาปุ๊บกรรมตามปั๊บขณะนั้นเราไม่นินทาเราหนีด้วยปัญญา กรรมก็ตามไม่ทันแล้ว ระหว่างที่จิตมันไม่นินทา จิตมันเบานะขณะนั้น มันสบายเพราะอะไรจิตไม่โมโหจิตไม่นินทาจิตมันอโหสิได้แผ่เมตตาได้ตัดได้ปลงได้วางได้มันสบาย ถ้าคนไหนปฏิบัติธรรมะได้ สบายทั้งวัน นะ อาจารย์ก็เผา ทุกเสาร์ทุกเสาร์ทุกวันทุกคืนทุกเดือน นะ เห็นไหม ยิ่งเผามันก็ ยิ่งเบา นั่น เพราะอะไร เทศแล้วก็จบ โมโหแล้วก็แล้วไป โกรธแล้วก็แล้วไป นั่น เห็นอะไรไม่ดีก็แล้วไป เมื่อเทศจบก็จบ นั่น ก็เท่าโมโหแล้วก็จบ ไม่ถูกใจแล้วก็จบ นั่น เราก็อยู่ได้สบายเบาทุกวัน โมโหก็แบกไม่ถูกใจก็แบก ทุกวัน หนักตายไหม โอ้ นี่ เห็นไหม ใครขยันแบกทุกข์ก็เอาเนาะ <laughs> เนี่ย ถ้าไม่ยอมเป็นทุกข์แล้วถ้าสามารถแผ่เมตตาได้ นะไปพูดกับใครเขาเนี่ย ฉันเจอปัญหาฉันก็พยายามตัดพยายามปลงพยายามวางฉันไปเจอปัญหาฉันก็ต่อสู้ด้วยคุณงามความดีพูดอยู่อย่างนี้ปฏิปต่อกันปุ๊บ เขาก็จะได้เห็นเราเก่งเลยนะ ถ้าเราไปเป็นทุกข์ไปเศร้าไปหมอง ไปพูดกับ คนนั้นคนนี้ฉันมีเรื่องฉันเป็นทุกข์ฉันเศร้าฉันหมองนะฉันนอนไม่หลับฉันกินไม่ค่อยจะได้ บุญเกิดหรือกรรมเกิดเนี่ย มีเรื่องมีปัญหาอะไรต้องว่าเนี่ยฉันพยายามอดทนเรื่องนี้ นั่น ฉันพยายามไม่โมโหเรื่องนั้นนั่น แล้วฉันก็ตัดได้ปลงได้วางได้ฉันทำใจ ไม่ให้เป็นทุกข์จะไปไหนล่ะนะบุญ ทุกข์ถึงขนาดนี้ปลงได้ทุกข์ขนาดนี้ยังวางได้ ถ้าเราวางไม่ได้ทุกข์ตามกัน มันก็เลยพากันพ้นทุกข์ไม่ได้ เรื่องนี้ละเอียดอ่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะ เป็นเพื่อนจะอดทน ด้วยกันตามเป็นกำลังใจให้ จะเป็นวิริยะเป็นกำลังใจให้ เรียกว่าช่วยอะไรกันไม่ได้เป็นกำลังใจช่วยได้เยอะนะ มันชื่นใจเลยเพราะเป็นกำลังใจให้ขนาดช่วยไม่ได้เป็นแค่กำลังใจมันยังเบาขึ้นเลยนะ แต่ก็ยังดีนะ ที่ยอมตามกันอยู่ ไม่ซ้ำก็ให้ มึงก็ไปตายสิโอ้โหน่าเสียใจเนาะ <laughs> เนี่ยเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง งั้นฝึกกันดีๆนะจะได้หลุดพ้น จะได้ไม่มีกรรมต่อ สัมปสัตว์โลกมีกรรมมีเวรกับใครเขา เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราทำบาปทำกรรมกับ สิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านี้มาได้พบในชาติไหนนะมันตามมาจนถึงชาติปัจจุบันเกิดเราไม่มีบุญแบบพระพุทธเจ้ามันตามมาเป็นอาชาติชโต หมดโอกาสเลยนะ นี่แหละ ถ้าเรามีบุญมีกุศลแล้ว เขาจะเบียดเบียนเราถึงวันตายตายแล้วเราขึ้นสวรรค์ เหมือนพระเจ้าพิมพิสาร นะ ขณะพระเจ้าอาชาติชโต ไปจับขังคุกไปทรมานเอามีดแทงเท้า ทรมานจนตาย แต่บุคคลที่มีบุญตายแล้วเขาขึ้นสวรรค์น่ะ แต่พระเจ้าอาชาติศัตรูถึงสร้างบุญมหาศาลตายแล้วยังตกนรกเลยเห็นไหมที่เราเรียกกันว่าพระเจ้าอาชาติศัตรู เป็นลูกของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อนี่ใจบุญ ลูกก็เรียกเป็นผู้ใจบาป ถึงจะกลับใจมาทำคุณงามความดีมหาศาล ก็ได้แค่หนักเป็นเบาหลุดจากอนันตกรรม ตายแล้วไปตกนรกจากขุมหนักเป็นขุมเบา นั่น ทั้งที่ฟังเทศน์ฟังธรรมพระพุทธเจ้ามหาศาล สร้างบุญถวายพระพุทธเจ้ามหาศาล ยังต้องไปตกนรกเลยเห็นไหม ไม่ใช่ที่เขาถึงบอกว่าแม้แต่จะทำบุญถึงวันตายตกนรกก็ได้ก็เราก็เหมือนกัน จะทำบุญไปถึงวันตายถ้าจิตเป็นทุกข์มันก็ลงทุกขติอีกอะพ้นทุกข์พ้นกรรมเมื่อไหร่ถึงจะไปรับบุญ บุญนี่ได้รับแน่แต่มันรอเรา <laughs> เรารอไม่ไหวเนาะ <laughs> เมื่อรอไม่ไหวมันก็เพิ่มบาปเพิ่มกรรมอีก ยิ่งทุกข์มันก็เพิ่มบาปยิ่งทุกข์มันก็เพิ่มกรรม นี่ไง ฟังเทศอาจารย์แล้ว อย่าไปยอมเป็นทุกข์กับมันนะ ถ้าทำได้หลุดถ้าทำไม่ได้ก็แบกไว้อีกนาน ก็กลัวมันจะหลุด ก็นี่ไงเพราะเหตุนี้ ก็ต้องพยายามตัดให้ได้ปลงให้ได้วางให้ได้เป็นทุกข์เรื่องนี้ก็ต้องทำใจกับเรื่องนี้ให้มันสนิท มันต้องสนิทจากใจเราจริงๆทุกขณะนี้เรามีโอกาสอยู่ ทุกในขณะนี้ มันยังไม่ทันฆ่าเราตาย มีโอกาสอยู่ เกิดมันฆ่าเราตายหมดโอกาสเลย พอตายแล้วจะมาปลงทุกข์มันทันไหมล่ะ ไม่ทันแล้ว เขาถึงได้บอกว่าเตรียมตัวก่อนเกิดก่อนแก่ก่อนเจ็บก่อนตาย ถ้าเตรียมทันแล้ว พ้น จริงๆแล้ว พระอาจารย์ก็เห็นอยู่ข้างเดียว ถึงได้มาเทศมาสอน นั่น นี่เราปฏิบัติไม่ถึง มันก็ต้องทุกข์ เห็นไหม พยายามอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยววันไหนพ้นแล้ว วันนั้นแหละ คงคุยฟุ้งเลยนะ โอ้จะได้สอนคนเขาได้ คนผ่านร้อนจริงผ่านหนาวจริงผ่านดีผ่านร้ายจริงๆนี่ผ่านยังไม่เก่ง <laughs> อยากเป็นมีดชั้นดีไหม อยากเป็นมีดไร้สนิมไหม ไม่ใช่ผลเสร็จไปวางแป๊บเดียวสนิมขึ้นเคอะอีกนะ มีดจะเป็นมีดชั้นดีมีดจะไร้สนิม เขายังต้องถูกเผาแล้วเผาอีกทุบแล้วทุบอีกตีแล้วตีอีกกว่าเขาจะได้เป็นมีดชั้นดีเห็นไหม ของเราโดนเผาโดนตอกโดนย้ำจนมันดีได้ดีแล้วยังอ่ะ ยังใช่ไหม ภาษาชาวบ้านเขาว่าอะไรก็ไม่รู้ สีซ้ำกะลำปี เขาว่าอย่างนี้นะ คนโบราณเขาเรียกทุก108คำพูดแต่ละคำนี้โอ้โหทึ่งจริงๆ บางทีเจอคนเฒ่าคนแก่โอ้กูไม่ไหวกูเวียนหัวคนลึกซึ้งนี่มันเห็นภาพเลยนะ โอ้โหมันเจอเรื่องอะไรมันเวียนหัว นะมันสลืมสลือไปหมดเลย ก็ขอให้คณะของเราฟังแล้วไปประพฤติปฏิบัติกัน อย่าให้มันข้ามคืน แล้วก็อย่าให้มันข้ามวันข้ามเดือนข้ามปีอีกนะอย่าให้มันข้ามภพข้ามชาติเอาให้ทัน เตรียมตัวให้ทันก่อนแก่ก่อนตาย ถ้าเตรียมตัวไม่ทันแล้วแก่มามันจะมีความหมายไหมล่ะ ก็นี่นะ ถ้ารู้ใจกันแน่นหนานะเรียกว่าทิศทางเดียวกัน ถ้าไม่รู้ใจกันอย่างแน่นหนาจะมาบอกทิศทางเดียวกันเป็นไปไม่ได้ คำว่ารูปธรรมเนี่ย มันไม่มีเงื่อนไขเลยนะ มันมีแต่จะก้าวหน้า นะ มีแต่สัจจะบารมีมีแต่ขันติบารมีมีแต่วิริยะมีแต่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีจิตตภาวนานี่มันแน่นหนาจริงๆจะไม่ยอมท้อยอมถอย แล้วดับมันต้องดับจริงๆถ้าดับได้จริงแล้วก็นี่ มันจะสว่างขึ้นสว่างขึ้น วันวันหนึ่งนี่มันมีแต่เพิ่มบุญ ถ้าเป็น ไฟนี่เขาเรียกว่า เพิ่มแรงเหมือนหลอดไฟนั่นน่ะ เรา ไปใช้หลอดที่ถี่เยอะๆสว่างก็เยอะ ใช่ไหม ที่ถี่มันน้อยๆมันก็สว่างน้อย เราก็สร้างกายสร้างใจของเรา ให้มีความถี่เยอะๆ เรียกว่าให้มันได้ของแท้นะ อย่าไปใช้ของเทียม ของเทียม มันถูกก็จริง แต่ไม่ทนนะ ของแท้มันแพงแต่มันทนนะ แล้วเราก็ดูว่า จิตใจของเรามันแท้ไหม ถ้าแท้ทน ถ้าของเทียม จิตกายก็ไม่ทนใช่ไหม พอไปถูก เจอปัญหาหน่อย เดี๋ยวกายจิตโมโห ของมันเทียม ไปเจอเรื่องเจอ ปัญหาไม่โมโห แรงของแท้ มันสว่างจ้าเลยมันไม่มืด มันต้องเป็นมิตรเป็นเพื่อนไปมาหาสู่กันจริงๆนะ มันต้องมีสามัคคี ร่วมด้วยช่วยกันจริงๆให้สมกับว่าตักบาตรร่วมขันทำบุญร่วมกันเก็บดอกไม้ร่วมต้น เหมือนเราสร้างบุพเพสันนิวาสเอาไว้ฉันใด ผลก็ต้องส่งให้เราฉันนั้นแหละนะ เมื่อเราสร้างบุพเพสันนิวาสเอาไว้เป็นบุญเป็นกุศลไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน เราก็มาร่วมบุญกันอย่างราบรื่น นั่น ถ้าเราไม่ได้สร้างเป็นผลบุญผลกุศลมาร่วมกันเอาไว้สร้างแต่กรรมแต่เวรกันเราจะราบรื่นกันตรงไหนล่ะ ก็กลายเป็นว่าเรายังจองเวรจองกรรมเพราะเจ้ากรรมนายเวรไม่ได้บางทีไม่ได้อยู่ที่ไหน บางทีก็อยู่ในตัวเรา บางทีก็ เพื่อนร่วมโลกมิตรสหายเราที่อยู่เนี่ย แล้วมาในรูป อดีตแต่ภพแต่ชาติ ว่าเคยเป็นพ่อเรา แต่มาเป็นกรรม เราก็ไม่รู้ว่าเราเคยเป็นกรรมเคยด่าพ่อด่าแม่ เคยเบียดเบียนเป็นปาณาติบาตต่อพ่อต่อแม่ มาชาตินี้มาในรูปเป็นเพื่อนเป็นผง นี่ แล้วมานั่งถลอน แล้วเราจะรู้มีสัพพัญญูรู้ไหมเนี่ย คนไหน ภพไหนเคยเป็นแม่ คนไหนเคยเป็นลูก ถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่า ถ้าเป็นผู้ไม่รู้ใจกันจริงๆแล้ว โอ้โห ต่อให้รักกันแค่ไหนสุดท้ายก็เป็นศัตรูกัน เรียกว่า คนรักยังมาเป็นศัตรูเลยนะ มีเยอะไหมในสังคม ทำกันขึ้น แล้วก็ไปแก้ไขพัฒนากายพัฒนาจิตก็เพราะพระพุทธเจ้าไปเกิดมาหมดแล้ว จนกระทั่งมาตรัสรู้แล้วถึงได้มาสอนชาวโลก นะ ถึงมาสอนชาวโลกว่าไม่ให้ยึดอยู่ในการเกิดการแก่การเจ็บการตาย พอยึดแล้วจะยึดมาเป็นทุกข์นะ เกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์เจ็บก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์พระองค์ท่านก็มาสอนไม่ให้เรามายึดมั่นถือมั่น ไม่ให้มายึดเขายึดเรา ยึดตัวยึดตน อัตตาตัวตน สอนให้เราสำลอกออกจากการเป็นทุกข์ แต่ก่อนจะมาสอนพระองค์ท่านก็ไปเกิดเป็นทุกข์อย่างนั้นแหละ แล้วเพียรบารมีจนพ้นทุกข์ นั่นเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราไปอุตริธรรมอ้างคุณวิเศษ เราก็หลงทางอีก เหมือนพระ ฤทธิ์กับพระบุญ พระฤทธิ์มีคาถาอาคมแสดงฤทธิ์ คนก็ศรัทธาไปลุมใส่บาตร นั่น ไอ้คนบุญ ไม่มีใครใส่ พระพุทธเจ้าก็ไปเทศนาธรรม เธอทั้งหลายห้ามอุตริธรรม ห้ามอ้างคุณวิเศษ นี้เธอไปอุตริธรรมอ้างคุณวิเศษคนก็แห่ไปใส่บาตรเธอหมด คนที่เขาเป็นบุญเป็นกุศลที่บริสุทธิ์ก็เลยไม่มีคนใส่บาตร นี่เป็นที่มาที่ไปเรื่องฤทธิ์เรื่องบุญ เลยห้ามพระสงฆ์ไม่ให้อุตริธรรม นะ สิ่งเหล่านี้มีจริง แต่ว่า มันเป็นทางอวิชชานั่นเอง นะ ไม่ใช่ทางดับทุกข์อย่าง ท้าวสกะเทวราช นั่นเขาใช้จำแรง เฉพาะหน้าแวบเดียวเท่านั้น ไม่ใช่ตลอดนะ แล้วไปใช้ในเฉพาะจุดสำคัญสำคัญ อย่างเป็นเช่น มีคนชั่ว จะมาขอแม่นางมัชชี เพราะเห็นคนชั่ว ขอกันหาชาลีไปแล้ว นั่น ก็เลยจะมาสร้างบุญถวายแด่พระเวสสันดรชาดกมหาโพธิสัตว์ ก็แปลงกายเป็นคนแก่ชรามาขอแม่นางมัชชีเจตนาจะสร้างบุญถวาย พระเวสสันดรชาดกให้บรรลุธรรมนั่นเองนั่น กันคนชั่วมาขอนั่น แล้วก็จำแรงเป็นคนแก่ชรามาขอแม่นางมัชชี ขอเสร็จแล้วไม่ได้ขอจริงๆ พอขอเสร็จแล้วก็คืนให้ก็คือขอฝากเอาไว้ พอฝากเอาไว้ใครจะมาขอต่อได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมเพราะเขาฝากเอาไว้ ไม่ได้ขอจริงๆเป็นกุศโลบายเพื่อจะถวายพระเวสสันดรชาดกให้บรรลุธรรมเสร็จแล้วก็ ให้พร พระเวสสันดรชาดก10 ประการแล้วก็ตรัสขึ้นว่าข้าพระเจ้าคือท้าวสกะเทวราช แล้วให้พรพระเวสสันดรชาดก10 ประการเสร็จแล้วก็เหาะแวบหายไป เทวดาเขาวุ่นตรงไหน น่ะเทวดาจริงๆเป็นอย่างนี้ พอที่พระพุทธเจ้ามาอดข้าวอดน้ำหลงทาง ก็มาสร้างบุญถวายพระองค์อีก ก็มาดิดซอสามสาย ตัดกับพระองค์ท่านว่าทรมานสังขารมันเป็นทุกข์บรรลุธรรมไม่ได้พระเจ้าค่ะ มัชฌิมาปฏิปทาเปรียบเหมือนซอสามสาย ตึงเกินไปก็ดีดไม่เพราะพระเจ้าค่ะหย่อนเกินไปก็ดีดไม่เพราะพระเจ้าค่ะ แล้วก็มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางนั่นแหละนั่น แล้วถวายแด่พระศาสนาเสร็จแล้วก็เหาะแวบหายไป เทวดาจำแลงเขาไม่ได้มาวุ่น เขาไม่ได้มาอุตริธรรมไม่ได้มาอ้างคุณวิเศษ เขามาสร้างบารมีจริงๆแล้วก็จบไปแต่ของเรามาลงองค์แล้วยอมจบไหมเนี่ย ฮะ ไม่จบ นายก็วุ่นบ่าวก็วุ่นเนาะ โอ้ยวุ่นทั้งนายทั้งบ่าว พระองค์ท่านไม่ยึดอยู่กับการเกิดการแก่การเจ็บการตายแต่ของเรายังยึดอยู่ไหม เพราะเราไม่หลุดพ้น พระองค์ท่านสอนอย่ายึด กับการเกิดการแก่การเจ็บการตายให้พิจารณาเป็นของปฏิกูลเปื่อยเน่า ทุกอย่างมันไม่ใช่ของเรา เรามาอาศัยอยู่ชั่วคราวแต่ ไม่อาศัยชั่วคราวยึดเลยนะ ตัวกูของกูเลยเนาะถืออัตตาตัวตน ไม่ให้เกิดไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายไปห้ามได้ไหมเนี่ย แล้วมันก็รู้ว่าห้ามไม่ได้ แล้วก็มายึดให้เป็นทุกข์อะไรนักหนา เรื่องของเรานั่นน่ะ มันมีอยู่เป็นของเราอยู่แล้ว เรื่องมากเรื่องน้อยเรื่องยากเรื่องง่าย มันมีอยู่ในบุญวาสนาที่เราทำมาไว้แล้ว มันต้อง เห็นกันอย่างนี้ แล้วเจอเรื่องเจอปัญหาก็ยกมาตัดได้ปลงได้วางได้เป็นคนเก่งเลยทีนี้ เวลาเจอเรื่องเจอปัญหาตัดก็ไม่ได้ปลงก็ไม่ได้วางก็ไม่ได้ ถามจะไปยังไงอะ ภาษาโบราณเรียกว่ากรรมไม่แบภาษาพระเรียกว่ากัมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกทั้งหลายก็ย่อมเป็นไปตามกรรม ถ้าตัดได้ปลงได้วางได้ไม่ยอมโมโหไม่ยอมติฉินนินทาไม่ยอมเป็นทุกข์กับเรื่องนั้นเรื่องนี้ผ่านฉลุยเลย น้อมเอาอากาลิโกคำสอนประพฤติปฏิบัติถือศีลกินเจถวายเข้าหา มันจะไปไหนล่ะนั่น ขอเชิญสิ่งศีลสมาธิปัญญาบุญกุศล มาช่วยดลจิตดลใจให้เกิดศีลเกิดสมาธิเกิดปัญญา มาพาให้พ้นทุกข์พาให้รู้แจ้งเห็นจริงน้อมจิตไปศรัทธาน้อมจิต ไปเจริญศีลสมาธิปัญญาใส่กายใส่จิตมากๆเข้ามากๆเข้า ทุกข์มันคลายออก ปัญหาเราจะรู้ถึงปัญหา ว่าจะตัดยังไงจะปลงยังไงจะวางยังไงจะแก้ยังไง มันจะเห็นขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น เรื่องนี้ควรปลงออกจากใจก่อนนะแต่เรื่องไม่ได้หายไปไหนก็ยังอยู่นั่นแหละตามเราอย่างเหมือนเงาแหละ แต่ว่า ไม่เป็นทุกข์มัน แต่ก็มันตรวจตามัน แล้วก็แผ่เมตตาเจริญรับรู้แล้วก็วางรับรู้แล้วก็ตัดรับรู้แล้วก็ปลง นั่น ไม่ไปแบกยึดมาเป็นทุกข์ ให้มันตามไม่ทันแต่ทุกข์ทั้งหลายก็ยังตามอยู่แต่ตามไม่ทันเพราะจิตไม่ยอมไปเป็นทุกข์ ปลงแล้วก็ตาม รู้ตามดูมันไปเรื่อยๆเหมือนเป็นยามมันตรวจตาดู ทุกเรื่องนี้ ยังอยู่ไหม ที่เรายัง ตัดที่เราปลงเราวางเอาไว้ ไปดูที่ว่า มันขึ้นราไหมมันบูดมันเน่าไหม หนึ่งไม่ให้มันขึ้นราจะทำยังไงไม่ให้มันบูดมันเน่าทำยังไงแล้วก็ อย่าเอามันไปดองจนเค็มแล้วกินไม่ได้อีกถ้าเราไปดองมันจนเค็มก็เพราะอะไรเพราะเอาจิตไปฝังทุกข์จะนานเลยที่มันก็เค็ม มันก็เลยดับทุกข์ไม่ได้แก้ไม่ได้ก็เพราะมันดองเสียเค็มอ่ะ เราก็ต้องฝึก ว่า จะดองยังไงไม่ให้เค็มดองยังไงมันพอดี ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ กะไม่ได้เกณฑ์ไม่ได้อะไร เอาปลามาวางแล้วก็เอากำเกลือใส่กำเกลือใส่ สุดท้ายมาเอาปลาไปปิ้งกินได้ไหมล่ะ กินไม่ได้มันเค็ม เวลาเขาจะทำเขาก็ต้องมีสูตรใช่ไหม เขาต้องเขามีตราชั่งจะใส่เกลือเท่าไหร่จะใส่เท่าไหร่ มันมีสูตรปฏิบัติของมันอยู่นี่เราไม่ได้ปฏิบัติ นึกจะดองก็ดองเลย จะไปทำแหนมจะไปทำปลาส้มไม่มีสูตรมันจะกินอร่อยไหมเนี่ย ไม่อร่อยเนาะขอให้ตั้งจิตตั้งใจกันนะมันยังไม่ บรรลุเราก็ได้แต่สวดมนต์ทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีแต่ไม่บรรลุธรรม ก็ดับทุกข์ไม่ได้ ฉะนั้นสวดมนต์ได้ทุกทั้งวันทั้งเดือนทั้งปี แล้วไม่เป็นทุกข์แบบพระอานนท์ก็ดีเนาะไม่บรรลุธรรมก็สบายใจเฉิบ ใครจะได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นไม่บรรลุก็สบายใจเฉิบรับใช้พระพุทธศาสนาไม่มีเงื่อนไขไม่มีเครื่องต่อรองไม่มานั่งทุกข์นั่งเศร้านั่งหมองนะโอ้ถ้าได้อย่างพระอานนท์ก็ดีอย่างเนาะ สิ่งที่เราเป็นทุกข์อยู่มันจะค่อยๆคลายออก การปฏิบัติธรรมะต้องตื่นแจ้งในข้อแต่ละข้อแต่ละข้อจริงๆนะ ไม่ใช่ใครพูดตรงนั้นนิดคนนี้หน่อยแล้วเอาไปต่อไม่เป็น ใช่ไหม มันไม่ใช่ของเรา มันต้องเกิดจากของเราไม่ใช่เกิดจากเขามาพูด เหมือนอาจารย์พูด แต่เราเอาไปปฏิบัติแล้วเกิดฌานเกิดศีล ไม่ใช่อาจารย์พูดแล้วเอาไปพูดต่อ ไม่ได้ผล อาจารย์พูดแล้วต้องเอาไปปฏิบัติเกิดฌานเกิดศีล แล้วจะได้เอาตัวสำเร็จไปพูดนั่นเอง นั้นเกิดฌานเกิดศีลแล้วไปพูดได้สองอย่างนั่น ได้ที่เราได้สำเร็จหนึ่ง ได้ที่อาจารย์พูดอีกหนึ่งนั่น นี่เราก็ไม่สำเร็จก็อดที่อาจารย์พูดก็อด มันมีผลทั้งนั้นเลย เขาบอกคาถาบทนั้นดีคาถาบทนี้ดี ถ้าเรายังไม่สำเร็จมนต์ยังไม่ขลังสวดตายก็ไม่ดีอะจริงไหม นั่นจำเอาไว้นะ เอาละเสร็จแล้วอาจารย์จะกลับแล้ว